วันนี้เป็นวันเปิดตัวของแบรนด์ aion เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เมื่อวานนี้วันที่เก้าเนาะก็เห็นราคากันไปแล้ว วันนี้นะครับผมมาเปิดโชว์รูมเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้ไปดูบรรยากาศดีกว่าข้างในคึกคักกันแค่ไหน บอกเลยว่า aion นะครับตั้งแต่เปิดราคามาเนี่ยเอาจริงๆนะหลายคนไม่ไปต่อแต่อีกหลายคนไปต่อกันเยอะเลยเพราะว่าจริงๆแล้วรถนะครับตัวรถเขาเองคุ้มค่านะครับช่วงล่างผมบอกเลยว่านุ่มนวลสบายมากเลย ก็อยากให้ทุกคนนะครับผมได้มาลองสัมผัส เพราะว่าที่สาขาสีลมซอยเก้าเนี่ยเนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับผมว่ามี test drive ให้คุณเลยนะครับ ก็ใครที่อยากจะมา test drive นะครับ เจ้า aion Y Plus นะครับ ก็สามารถมา test drive ได้ที่โชว์รูมสาขาสีลมซอยเก้าได้เลยนะครับ ก็เห็นผมอยู่อย่างเงี้ยเอ๊ะแล้วมาอยู่ช่องคุณหญิงคืออะไรยังไง ตอนนี้นะครับผมทางผมนะครับหรือว่าในกลุ่มเต็นท์คุณหญิงนะครับ ได้มาดูแลเปิดโชว์รูม aion สาขาสีลมซอยเก้าด้วยนะครับผมก็ใครที่ดูคลิปตรงนี้นะครับ ใครที่อยากจะมาลอง test drive ก็มากันเลยแล้วกันนะครับผมแล้วที่เหลือก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วนะที่ aion สาขาสีลมซอยเก้าเนี่ยไม่ได้มีดีแค่ตัว Y Plus ที่มาโชว์นะครับหรือมา test นะ ที่จริงเขามีเจ้าตัว Hyper จี ที มาด้วย เราต้องบอกเลยว่ามันพิเศษสุดๆเลยเพราะว่าเจ้า Hyper จี ที เนี่ยไม่มีโชว์ที่ไหนในประเทศไทยนอกจากที่สาขาสีลมซอยเก้าเลย ก็ใครที่อยากจะมาชมตัวจริงนะครับ ก็มาเยี่ยมที่โชว์รูมได้เลยนะครับผม มาไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมมาลองพาท่านผู้ชมมา test drive เลยดีกว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลอง test drive เจ้าตัว Y Plus คันนี้นะครับ อย่างแรกนะครับคือความกว้างความสบาย ผมบอกเลยว่าตากล้องนี่ happy มาก คือเข้าไปนี่สามารถรถเล่นอยู่ข้างหลังได้แบบ ไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยนะครับ อย่างที่สองคือความโปร่งครับ ความโปร่งของตัวรถคันนี้คือกระจกมันมีเยอะมาก แล้วบางทีคนก็โอ้ยบ้านเราแดดร้อนนู่นนี่นั่นนะ อันนี้จะมีอีกหนึ่งจุดเด็ดก็คือแอร์เขาครับ แอร์เนี่ยผมเปิดแค่เบอร์หนึ่งเองนะ เบอร์หนึ่งยังเอาคันนี้แบบอยู่ๆเลย โดยที่ว่าคันนี้เนี่ยยังไม่ได้ติดฟิล์มเลยสักแอะฟิล์มเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์หมดเลยนะ หลังคาแก้วก็เปิด แต่ว่าโดยที่ว่าวันนี้แดดไม่ได้ออกมากนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสี่ องศานะครับ จากจากตัวเรือนไมล์นะ ก็เลยไม่ร้อนมาก แต่ว่าวันร้อนๆวันนั้นอ่ะผมก็ไม่มีฟิล์มเหมือนกัน ขับไปชาร์จเกือบ สี่สิบ องศา แอร์เปิดแค่เบอร์สาม ยี่สิบห้า องศายังแบบโอ้โหเย็นเลย ก็ถือว่าเป็นรถที่ไม่ต้องห่วงเรื่องแอร์แน่นอน แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าถ้าเกิดข้างหลังจะนั่งสบายไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย คันนี้จุดชูโรงที่ถ้าเกิดดูอย่างแรกเลยนะครับ คือ เบาะนั่งแถวหลังกับตัวแอร์เนี่ยโอ้โหดีมากจริงๆนะ อย่างอื่นนะครับที่ผมชอบในรถคันนี้เนี่ยเอาแค่ลองขับที่จริงผม test มาหลายรอบแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้จะ test มาให้ท่านผู้ชมดูว่าสมรรถนะมันอารมณ์เป็นแบบไหน พวงมาลัยนะครับ หลายๆคนจะมองว่ารถที่เป็นระบบไฟฟ้าเยอะๆเนี่ยพวงมาลัยมันจะไม่ค่อย อำนวยมันจะไม่ค่อยหนักมันจะเบามันจะเว้ยขับแล้วรู้สึกแปลกๆสำหรับผมอะพวงมาลัยเขาเซ็ตความหน่วงมาค่อนข้างดีนะเนี่ยคือต้องออกแรงหน่อยๆนะครับผมแต่ว่าตัวรถเองนะครับผมก็ยังจะสามารถปรับได้อีกนะว่าจะเอาพวงมาลัยที่เป็นแบบสปอร์ตเป็นแบบน้ำหนักเบาหรือว่าเป็นแบบสะดวกสบายนะครับผมก็อันเนี้ยจะอยู่ในระบบที่เขาเรียกว่าสะดวกสบายหรือว่า comfort นั่นเองซึ่งผมว่ากำลังพอดีนะถ้าใครชอบหนืดกว่านี้ไปสปอร์ตเลยมันก็จะหนืดกว่านี้ค่อนข้างเยอะแต่โดยรวมแล้วโอเคสีสันภายในนะครับต้องบอกก่อนว่าเจ้า aion Y Plus เนี่ยมีสีที่สามารถรวมกันนะครับทั้งภายนอกภายในเนี่ยรวมกันคุณจะได้ สามสิบห้า รูปแบบตัวรถได้เลยก็คือหมายถึงว่าจะมีสีภายนอกเจ็ดสีแล้วก็สีภายในอีกห้าสีให้คุณเลือก Customize นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ชูโรงได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองนี่เลยครับ ท่อบนถนนสาทรนี่ ผมบอกเลยนี่ผมเหยียบท่อเลยนะกล้องยังแทบจะไม่สั่นเลยกล้องนี้ไม่ได้ใส่ gimbal นะครับถือมือเลยนะยังแทบจะไม่สั่นเลยอันนี้อันนี้คืออีกหนึ่งฟีเจอร์ของเขาที่ผมมองว่ามันอำนวยต่อ พวกเราที่ใช้ท้องถนนในเมืองไทยเพราะในเมืองไทยเนี่ยฝาท่อเยอะการทำท่อทำทางอะไรเยอะรถช่วงล่างค่อนข้างดีนะครับผมคือไม่กลัวหลุมไม่กลัวบ่อนั่นเองแล้วก็ ความนุ่มของเขาอ่ะมันอยู่ในไม่ได้ถึงกับนุ่มยวบมันจะเป็นนุ่มหนึบผมสำหรับผมอะผมมองว่าผมชอบมากๆนะครับตรงนี้ถือว่าโอเคเลยเดี๋ยวอีกหนึ่งอย่างนะครับที่หลายๆคนกลัวแล้วก็คันนี้ใน spec sheet อะครับเขาบอกว่ามันอยู่ที่สองร้อยสี่แรงม้าเนาะแล้วก็สองร้อยกว่าแรงบิดนะครับซึ่งแรงบิดบางคนมองว่ามันแอบน้อยไปแต่เดี๋ยวดูนะครับเนี่ยขออนุญาตขอดาวนิดเดียวนะครับนิดเดียวดูกล้องดูดูกล้องรู้ นี่ คือโดยที่ว่ามันเป็นรถไฟฟ้านะครับ คือเราเหยียบไปปุ๊บอะแน่นอนมันไม่มี turbo lag มัน instant ขึ้นมาทันทีมันจะมีแรงดึงขึ้นมาทันทีแล้วแล้วสำหรับเจ้า Y Plus คันนี้มันจะไม่ได้อารมณ์แบบกระโชกโคกฮากตามสไตล์แบบรถไฟฟ้าคือสำหรับใครที่กำลังจะมาหารถไฟฟ้าขับเป็นคันแรกผมว่าคันนี้กำลังเหมาะสมนะเพราะว่าการ adapt หรือว่าการปรับตัวมาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยบางทีถ้าเกิดเป็นเป็นคู่แข่งของของเจ้า Y Plus เนี่ยอันอื่นๆเนี่ยผมเคยลองแล้วมันจะแบบมันจะขับแล้วมันจะรู้สึกว่ามันไม่ smooth แต่ตัวเนี้ย การขับขี่อ่ะเขาเซตมาแบบเหมือนเหมือนรถสันดาปทั่วไปเลยนะครับขับง่ายแน่นอนสำหรับเจ้าตัว Y Plus คันนี้นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยที่เราได้มารีวิวนะครับผมจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าตัว Elite หรือว่าตัวเริ่มต้นที่เพิ่งออกมาวันที่เก้านั่นเองเลยนะครับคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมซึ่ง หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยจะได้แบตเตอรี่ขนาด หกสิบสาม กว่านิดๆกิโลวัตต์ซึ่งถ้าเกิดเป็นใน paper เนี่ยเขาจะเป็น สี่ร้อยเก้าสิบ เอ็น อี ดี ซี นะครับผมก็เท่ากับว่าใช้งานจริงเนี่ยก็อยู่ประมาณ สี่ร้อย บวกลบเนี่ยแหละผมถือว่าไปกลับพัทยาได้นะผมว่าคันนี้ไปกลับพัทยาได้เลยสบายๆเลยในรุ่นเริ่มต้นได้แบตใหญ่ขนาดนี้ผมว่ามันคุ้มนะ อ่ะ แต่ท่านผู้ชมใครอยากมาลองตัวจริงเนี่ยเดี๋ยวผมดูโชว์ทางให้ดูเลยเนี่ยครับเข้าถนนสีลมปุ๊บเนี่ยนี่เลยครับเห็นป้ายสีลมซอยเก้าเลี้ยวซ้ายเข้ามาโชว์รูมอยู่ข้างขวาเลยนะครับหรือว่าจะเข้าจากสาทรซอยสิบก็ได้เมื่อกี้ที่เราทะลุไปนั่นเองก็หาไม่ยากนะครับลองแวะเวียนมาชมดูก็ได้เพราะอันนี้จะเป็นการ test drive คร่าวๆนะครับ แล้วอย่างอื่นนะครับในตัวรถเนี่ยที่ผมรู้สึกว่า ผมชอบนะครับนั่นก็คือ sizing เขานั่นแหละ sizing ของเขานะครับก็คือมันจะเป็นรถที่จริงเขาบอกว่าเป็น เอส ยู วี แต่เอาจริงๆแล้วทุกคนตอนนี้ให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 ้คำพูดว่ามันไม่ได้อารมณ์ เอส ยู วี มันอารมณ์ไปแบบ เอ็ม พี วี มากกว่าซึ่ง เอ็ม พี วี บ้านเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีอยู่แล้วมันน้อยนะครับผม น้อยปุ๊บเนี่ย ตัวเลือกของเขาเนี่ยก็เลยจำกัดนิดนึงมันก็เลยทำให้ตัว aion ตัวนี้ครับค่อนข้างเป็นรถที่ ไม่ค่อยมีคู่แข่งสักเท่าไหร่นะใครชอบแนวรถที่เป็นแนวแบบครอบครัวสไตล์ เอ็ม พี วี อ่ะลองมาดูตัวนี้ผมว่าน่าจะติดใจตัวผมเองก็ติดใจมากนะครับ อ่าโอเคไปเดี๋ยวเราจบ test drive เป็นเพียงเท่านี้ดีกว่า แล้วเมื่อกี้ลองไป test drive ดูแล้วนะครับเป็นไงบ้างท่านผู้ชมชอบไหมถ้าชอบแล้วอยากมาลองเองนะครับก็มาลองที่สาขาสีลมซอยเก้าได้เลยนะครับตอนนี้คือเปิดบริการแบบเต็มที่แล้วนะครับก็คือสามารถ walk in เข้ามาได้เลยตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับผมพวกเรายินดีต้อนรับทุกคนแน่นอนแต่ใครอยากรู้แคมเปญแล้วใช่ไหมเพราะตอนนี้แคมเปญประกาศออกมาแล้วนะครับว่าเจ้าตัว aion Y Plus ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแถมนะครับผมหนึ่งเลยนะครับรับประกันแบตเตอรี่แปดปีหรือ สองแสน โลบอกเลยว่าเยอะแยะมากนะครับสองนะครับรับประกันคุณภาพรถให้อีกแปดปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะครับสามนะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนานหนึ่งปีนะครับสี่นะครับผมถ้าท่านผู้ชม ยังไม่เคยใช้รถ อี วี ที่บ้านไม่มี wall charge เจ้า aion Y Plus คันนี้นะครับแถม wall charge ให้ด้วยและพร้อมค่าติดตั้งอีกด้วยนะครับผมอันนี้ให้ไปแบบฟรีๆเลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับผมใครที่กำลังหารถไฟฟ้านะครับมาใช้งานอยู่ก็อย่าลืมมาชมที่ aion สาขาสีลมซอยเก้าได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปหน้านะครับผมก็รอดูแล้วกันว่าจะมีอะไรนะครับทั้งฝั่งเต็นท์รถคุณหญิงและก็ฝั่ง GAC aion นั่นเองเดี๋ยว บ๊ายบาย <laughs>